วิธีการชำระเงินแบบเก็บปลายทางนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะทำให้ลูกค้าสามารถที่จะซื้อสินค้าของเราเนี่ยนะครับได้ง่ายมากขึ้น และเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเรายังไม่มีความน่าเชื่อถือในส่วนของการสร้างคอนเทนต์มาเป็นต่อเนื่องนะครับ เราสามารถที่จะให้ลูกค้าเขาชำระเงินแบบเก็บปลายทาง หมายความว่าเขาได้รับสินค้าก่อนนะครับแล้วค่อยชำระเงิน ซึ่งจะสามารถทำให้เขาสามารถที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายมากกว่านะครับ เรามาดูกันนะครับ วิธีทำคือ1นะครับให้เขามาเลือกสินค้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการแสดงผลแบบคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ให้เขาเลือกสินค้าปกติได้เลยนะครับ เลือกสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะครับ เรียกรายการสินค้านะ อยากได้อะไรก็เรียกสินค้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อสมมติเลือกได้ตรงนี้แล้วนะครับ หรือว่าจะเพิ่มหน่อยนะครับ5ชิ้น6ชิ้นอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ3ชิ้นนะฮะโอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเนาะเราก็มารีวิวว่าเป็นยังไงบ้างนะ ดูซินะครับแล้วกดขั้นตอนต่อไปอีกนะครับ อันนี้กรณีที่เขายังไม่ได้ล็อกอินเป็นสมาชิกของเรานะครับ มีช้อยให้เลือกคือเขาต้องสมัครเป็นสมาชิกของเราหรือนะเข้าสู่ระบบนะหรือสั่งซื้อโดยไม่เป็นสมาชิกก็ได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับจะสั่งซื้อแบบไม่เป็นสมาชิกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องใส่ชื่อเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ใส่ชื่อให้ครบนะ ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งทุกอย่างให้ครบเลยนะครับ อีเมลก็สำคัญนะครับ อีเมลนะ โอเคครับ โอเค ชื่อที่อยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะ จังหวัดเลือกได้เลยนะครับ จังหวัดไหนนะฮะ พอเลือกจังหวัดแล้วอำเภอเขตมันจะเลือกให้เองนะครับ นะครับ มันจะเป็นการปลั๊กอินเนาะ โอเค รหัสไปรษณีย์มันก็จะมาให้ขึ้นนะครับหลังจากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะรับชำระแบบไหนนะครับ จะให้คนส่งแบบไหนนะแบบนี้เป็น Flash Express นะ ถ้า Flash Express เนี่ยมันสามารถที่จะเช็ค tracking ได้จากหลังเว็บของคุณได้เลยนะ ซึ่งมันจะสะดวกนะครับมันราคา 35 บาทเนาะ ก็เลือกราคาเป็นของ Flash Express หลังจากนั้นก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ เหมือนปกตินะครับ ปกติเลยนะครับ แล้วก็ให้รีวิวว่าโอเคถูกต้องไหมนะครับ เมื่อทุกอย่างโอเคถูกต้องชื่อที่อยู่ในควรจัดส่งถูกต้อง กดยืนยันนะครับ กดยืนยันไปเลยนะครับ โอเคเนี่ยในส่วนของ วิธีเลือกนะวิธีการชำระเงินตรงนี้ฮะสำคัญ ซึ่งเราจะต้องคลิกเลือกแบบชำระเงินแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่ามันจะมีค่าชาร์จเพิ่มเติมเห็นไหมฮะจากปกติถ้าเราจ่ายผ่านธนาคารเลยนะครับ ลูกค้าจ่ายผ่านธนาคารเลยจะเป็น 295 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลือกเก็บชำระปลายทางนะครับปุ๊บมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 15 บาทนะครับพอเก็บปลายทางนะครับ มันจะมีค่าเก็บปลายทาง 15 บาทเพิ่มเติมนะครับ เราก็เลือกวิธีเก็บชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับ จะเห็นไหมฮะว่า รายการนะครับยอดรวมมันจะเพิ่มเป็น310 บาทนะครับตรงนี้นะหลังจากนั้นเมื่อเราเก็บปลายทางได้เลยนะครับเราก็กดยืนยันการสั่งซื้อนะครับอันนี้ลูกค้ากดยืนยันการสั่งซื้อนะครับเราก็จะได้เลขที่ใบสั่งซื้อมาสังเกตไหมครับได้เลขที่ใบสั่งซื้อมาในที่นี้คือ10979นะครับก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้นะครับอันนี้สำคัญนะครับเอาไว้สำหรับตามออเดอร์สำหรับทำความตกลงกับส่วนกลางนะ เลขที่ออเดอร์นะครับหลังจากนั้นก็จะเห็นนะครับว่าค่าธรรมเนียม15 บาทนะครับค่าจัดส่ง35 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ผู้รับคือคนนี้นะครับ วิธีการชำระเงินคือเก็บเงินชำระปลายทางนะครับ อันนี้เป็นการขั้นตอนเสร็จนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนเจ้าของเว็บนะครับเราสามารถที่จะต่อไปขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรจนกว่าว่าของทีมงานเองนะครับจะแจ้ง tracking แล้วก็แจ้งนะครับว่า COD เนี้ยได้รับการชำระเงินปลายทางมาแล้วนะครับเมื่อรับชำระเงินปลายทางมาแล้วนะครับเราก็จะส่งตังให้คุณในจำนวนเงินกำไรนะครับจะไม่ใช่ยอดเต็มนะครับสมมุติยอดเต็มมันที่310 บาทถูกต้องไหมครับเรามาดูกำไรว่ากำไรออเดอร์นี้คุณจะกี่บาทนะครับเราก็เข้าไปดูที่ระบบของเรานะครับกรณีที่คุณเป็นสมาชิกคุณล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ เราเข้าไปดูหลังบ้านนะครับเข้าไปดูที่หลังบ้านปุ๊บนะครับ จะมาดูที่รายการ10971ซึ่งสั่งไปตะกี้ใช่ไหมครับเรามาดูว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่มาดูที่การจัดการข้อมูลนะครับ จะสังเกตว่านะครับเนี่ยค่าจะส่งแบบ Flash Express นะครับมีค่าธรรมเนียมนะครับเก็บปลายทางอยู่ที่15 บาทใช่ไหมฮะยอดเต็มมันคือ310นะครับไอ้310เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเขาไม่ได้โอนตังให้คุณเนาะเขาก็จะโอนตังให้นะครับเก็บเงินปลายทางให้กับบริษัทขนส่งแฟลชมาแฟลชก็จะโอนเข้าบัญชีของทางนะครับส่วนกลางก่อนนะครับแล้วส่วนกลางก็จะหักในเรื่องของค่ากล่องค่าเก็บปลายทาง15 บาทที่เก็บลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วกำไรของคุณในออเดอร์นี้80 บาทนะครับจะโอนคืนคุณ80 บาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะขั้นตอนของการ จัดส่งแบบ COD คือให้ลูกค้าสั่งปกติแล้วเวลาชำระเงินเนี่ยให้เขาชำระแบบเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนเจ้าของเว็บนะครับเจ้าของเว็บให้คอยนะครับเมื่อทาง COD เก็บเงินปลายทางได้แล้วลูกค้าได้รับสินค้าแล้วเนี่ยนะครับเงินมันจะเข้ามาส่วนกลางก่อนนะครับหลังจากนั้นส่วนกลางก็จะโอนกำไร80 บาทเนี่ยฮะที่มันแจ้งมาข้างหลังซึ่งคุณจะเห็นได้จากการที่คุณเข้ามาดูข้างหลังเนาะ80 บาทเนี่ยเข้าบัญชีคุณเพราะฉะนั้นการเก็บ COD นะครับคุณต้องแจ้ง เลขบัญชีของคุณมาด้วยเพื่อที่จะให้ทางทีมงานโอนตังกำไรคืนทีนี้ COD จะชำระคืนภายใน3 วันนะครับเมื่อเราได้รับ ยอดเงินมาเรียบร้อยแล้วก็จะโอนคืนให้คุณภายใน3 วันเป็นกำไรตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับสามารถติดตามได้นะครับ โอเคครับ